ทักทายและก็สวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นวันที่พ่อพันธุ์ของเราพ่อลุงโลดนะคะ เจ้าลุงโลดนี่แหละ วันนี้ได้ทับจริงอยู่ที่พีพีฟาร์มนะคะ วันนี้ก็เลยพามาดู อ่า ช่วงที่เขาได้ทับแล้วก็รู้สึกว่ามีน้ำมีนวลแล้วรู้สึกว่าเจ้าลุงโลดจะผ่อนคลายลงไปเยอะเลยค่ะ หลังจากเมื่อวานดู ตาดุดุ เมื่อวานนะคะ แล้วก็พอดีวันนี้มีตัวเมียติดสัตว์มาทับที่ฟาร์มของเรานะคะ รู้สึกว่าเขาจะอารมณ์ดีหน่อยนะวันนี้ก็นี่แหละค่ะ ของขวัญสำหรับลุงโลด น้ำว้ามะลิอ่องปลอดสารด้วยนะคะ <laughs> มอบให้จอมพลังของเราอ่า จอมพลังของเราจะได้กินกล้วยอย่างอร่อยนะคะ โอ้โห นี่ ให้รางวัลคนเก่งนะครับ อืมเขากินทีละลูกนะคะเนี่ย ก็ดึงกินทีละลูก เออเห็นไหมเคี้ยวที่หายเลย ของอร่อยเลยใช่ไหมลูก นี่ของอร่อยเลย ก็ดูจาก ก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่สวมบทบาทเจ้าของฟาร์มในการผสม หน้าคอกหรือทับจริงนั่นเองนะคะก็รู้สึก คลายกังวลไปค่ะสำหรับพี่เพน คลายกังวล กลัวจะทำได้ไม่ดีกลัวจะมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าก็วันนี้ก็ได้ลองไปแล้วแล้วก็ผ่านไปด้วยดีแล้วก็ตัวพระเอกของเราลุงโลดก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็ทำให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ ก็ต้องขอบคุณเขาขอบคุณลุงโลดนะครับอืมวันนี้ก็เลยหลังจากกินหญ้ามาอย่างอิ่มแล้วนะคะกินหญ้าข้างนอกแล้วก็เล่นน้ำเต็มที่แล้ว ตอนนี้ก็มาป้อนกล้วยเขาค่ะ ให้เขากินกล้วย ให้เขารู้สึกผ่อนคลาย วันนี้ตัวแม่พันธุ์อย่างที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะแม่พันธุ์ที่ทับจริงครั้งแรกของฟาร์มเราก็จะมาจาก หมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ ของลุงตุ๊นะครับลุงตุ๊ ก็ ควายอายุประมาณสิบปีแล้วก็เคยมีลูก มาหลายตัวแล้วค่ะ เนาะท่านให้ให้ บอกว่ามีอายุประมาณสิบปีแล้วเป็นควายที่รุ่นโบราณเป็นควายของหลวงที่หลวงแจกชาวบ้านในหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์สี่อะค่ะ โครงการในพระราชดำรินะคะแล้วก็ ท่านคนอื่นเขาก็ได้ หายหายไปหมดแล้วไม่รู้จะขายหรืออะไรได้หายไปหมดแล้วค่ะ ก็เหลือแต่ของลุงตุ๊ที่ยังเลี้ยงไว้แล้วก็เลี้ยงไว้อย่างดีเลยค่ะตัว ตัวแม่พันธุ์ของลุงตุ๊ความสูงแค่ร้อยยี่สิบกว่าๆเองค่ะแต่ควายเขาอ้วนมากเลย ผสมเทียมมาแล้วสามครั้งลุงบอกแต่ว่าไม่ติด ก็พอดีทราบข่าวว่าเจ้าลุงโลดมาอยู่ที่พีพีฟาร์มลุงตุ๊ก็รีบมาดูนะคะ ใช้เวลาในการดูครึ่งชั่วโมงกลับไปก็เอาควายมาทับเลย <laughs> รวดเร็วมากเลย แล้วพระเอกก็ ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเนาะรุ่งโรจน์อะ รุ่งโรจน์ช่วยแบบ ช่วยทำงานให้แบบ เพิ่มสภาพคล่องให้แบบโอ้โห <laughs> ไม่ต้องกังวลเลยค่ะรุ่งโรจน์ให้ความร่วมมือดีมากวิ่งออกจากคอกแทบไม่ทันอ่ะรุ่งโรจน์อ่ะ ตัวเมียเตรียมตัวแทบไม่ทันนะลุงเนาะ นี่ ให้เขามีความผ่อนคลายนะคะ เป็นกล้วยที่สวนเราเองนะคะเราปลูกเองไว้ก่อนหน้านี้พี่เพนก็ เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ ปลูกกล้วยปลูก ของไปขายในตัวเมืองพอทำฟาร์มก็ไม่ได้ไปแล้ว ก็ได้กล้วยนี่แหละค่ะนี่เป็นกล้วยมะลิอ่องไส้เหลืองอย่างดีนะคะ เอามาให้รุ่งโรจน์กิน บำรุง บำรุงเจ้ารุ่งโรจน์อย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ อ่าไม่ใช่ว่าสองตัวทางนู้นจะไม่ได้กินนะได้กินเหมือนกันค่ะเดี๋ยวพี่เพนจะเอาไปให้ให้ไปแล้วสองสามลูกนะคะแต่ลุงโรจน์จะได้เยอะนิดนึงเดี๋ยวก่อนลูกแป๊บนึงครับ เป็นยังไงครับ อืมงับ เดี๋ยวเอาทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปเอาเครือใหม่มาก่อนเลื่อนออกก่อนเดี๋ยวลุงโรจน์ดึงไปหมดแล้วมันจะเละ เดี๋ยวเราเอาทางนี้ให้ลุงโรจน์ดีกว่าทางนี้ ได้ ได้อันนี้แกะไว้แล้ว อืมเฮ้ยทำไมถึงร่วงอะลูก ทำไมถึงร่วงล่ะครับ แน่ กินยังไงให้ร่วง อืม มีแต่ขี้ฟันลุงโลดแล้วเนาะ เอาใจเขาหน่อยหลังจากที่เขาโชว์ทำผลงานได้ดี ใช่ไหมลูกอ่ะ เอาใจลุงโลดนะครับอ๊บ อ่ะเคี้ยวไปดิ ลูกหนึ่งนี่หายไปในพริบตาเลยนะคะ <laughs> หายไปในพริบตาเลยลูกหนึ่งนี่ เคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยอ่ะลูกสุดท้ายเก็บไว้กินพรุ่งนี้บ้างครับอ่ะ ลูกสุดท้ายนะครับเก็บไว้กินพรุ่งนี้บ้างเดี๋ยวเอาเครือใหม่มาให้อีกลูก หยาบหยาบอร่อยเขาละ นี่แหละค่ะพามาดู เจ้าลุงโลดในช่วงที่สมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ ดูตัวลำตัวเขาจะยาวนะคะลุงโลด ก็ให้เขากินฟางแล้วก็ได้พักผ่อนผ่อนคลายนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งแม่นะคะ มาจากตำบลตะตุม ก็เดี๋ยวจะมาทับที่คอกนี้ค่ะ รอรออาการออกสัตว์เขาแบบ เต็มที่ก่อน หรือบางทีเขาอาจจะยังไม่กล้า ไม่แน่ใจว่าติดสัตว์หรือเปล่า เดี๋ยวเป็นให้เขาเอามาแล้วก็พี่เพนจะเช็คให้เจ้าลุงโลดเช็คให้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเจ้าลุงโลดจะเช็คให้เอง <laughs> ไม่ต้องกังวล เจ้าลุงโลดวิ่งใส่เช็คให้ทันที ด้วยความที่เก็บกดมานานนะคะ ก็ พี่เพนฝากนิดนึงนะคะ พีพีฟาร์มตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าหมู่หกบ้านลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แวะเวียนแวะชมเข้ามาชมได้ก่อนเข้ามาก็โทรนิดนึงค่ะ ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสอง โทรหาพี่เพนนิดนึง ส่วนมากพี่เพนก็อยู่แถวแถวฟาร์มนี่แหละค่ะ แล้วก็จะได้เห็นพี่เพนอยู่ในฟาร์มก็เข้ามาได้เลย เดี๋ยวตอนนี้เรื่องป้ายเรื่องอะไรกำลังดำเนินการนะคะ แล้วก็ตัว น้ำเชื้อก็รออีกแป๊บนึง ติดต่อคุณหมอแล้วค่ะ รอความพร้อมอีกนิดนึง เหลือ ความพร้อมอีกนิดนึงก็จะสำเร็จแล้วค่ะ ทุกขั้นตอนมาหมดแล้ว ใบผสมมาแล้ว ถังเก็บน้ำเชื้อมาแล้ว ลุงโลดก็พร้อมมากแล้ว รอสถานที่ให้คุณหมอทำงานนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างน่าจะโอเค ก็ฝากติดตามนะคะ ควายสุรินทร์ของเราโดยแท้เลยค่ะ ลูก ลุงโลดจะเป็นควายสายปานสุรินทร์นะคะกับลูกพ่อโบ้แม่องุ่นพวนทองฟาร์ม กับพี่เพชรรับช่วงมาจากพระอาจารย์ นะคะ ก็ฝากติดตามมาดูเจ้าลุงโลดได้ ใครอยากได้พ่อพันธุ์ดีๆ แถว บุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์แถวนี้มาได้เลยค่ะ ใกล้ๆกันแถวๆนี้ช่องจอม มากันได้เลย ก็ยังไงก็โทรมาก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตลุงโลดด้วยนะครับ ก็ จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้พี่เพนก็สวัสดีค่ะ